นายกรัฐมนตรีเดินสายปฏิบัติภารกิจตลอดทั้งวันนะคะ โดยในช่วงเช้าเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียน ก่อนที่ช่วงสายจะเดินทางไปแสดงความยินดีวันคล้ายวันสถาปนา ครบรอบ 36 ปีของสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ก่อนที่จะเดินทางเข้าสภานะคะ ตอบกระทู้ถามของทางพรรคก้าวไกล ส่วนในช่วงบ่ายนะคะทางนายกรัฐมนตรีก็จะมีการเดินทางมาปฏิบัติงานที่ทำเนียบรัฐบาลค่ะนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรียังคงคอนเซปต์ทำงานไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย โดยวันนี้เดินสายออกงานตลอดทั้งวัน โดยช่วงเช้าเป็นประธานเปิดกิจกรรมโครงการหลอมรวมใจมอบน้ำใสสะอาดให้โรงเรียนเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ณ โรงเรียนอนุราชประสิทธิ์ อำเภอเมืองนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี จากนั้นเดินทางเข้าร่วมแสดงความยินดีในโอกาสวันคล้ายวันสถาปนาครบรอบปีที่ 36 สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย โดยได้กล่าวแสดงความยินดีกับสถานที่ทำงานแห่งใหม่ ออฟฟิศสำนักงานที่กว้างขวางในยุคที่ข้อมูลข่าวสาร โดยมีการขอให้ภาครัฐช่วยกันพยายามกำกับดูแล และต้องยอมรับการแพร่กระจายขยะข่าวรวดเร็วทำให้ NBT ยังคงเป็นช่องทางหนึ่งที่ให้ความสำคัญกับความซื่อตรง ตรงไปตรงมากับการสื่อสารข่าวให้ประชาชนได้รับทราบ จากนั้นนายกรัฐมนตรีเดินทางเข้าอาคารรัฐสภาเพื่อเข้าร่วมการประชุมสภาผู้แทนราษฎร ตอบกระทู้ถามสดด้วยวาจาของนางสาวสิริกัญญาตันสกุล สสบัญชีรายชื่อและรองหัวหน้าพรรคก้าวไกลที่ตั้งคำถามเรื่องมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจโดยรวมของรัฐบาล โดยนายกรัฐมนตรีมีสีหน้าที่เรียบเฉย ไม่คุยกับสื่อขณะเดินทางมาถึง ก่อนที่จะเดินขึ้นไปยังห้องพักรับรองเพื่อรับฟังการตั้งกระทู้ถามและนับเป็นการตอบกระทู้ถามสดของพรรคฝ่ายค้านเป็นครั้งแรก โดยนางสาวสิริกัญญาถามในกรณีโครงการเติมเงินผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งนายเศรษฐาชี้แจงยืนยันว่าโครงการดังกล่าวจะมีการแถลงความชัดเจนในวันที่ 24 กรกฎาคมนี้ ส่วนการเปลี่ยนแปลงเล็กๆน้อยๆ เช่นประเภทของสินค้านั้น แสดงให้เห็นว่ารัฐบาลได้ฟังความเห็นของประชาชน ผู้ประกอบการและฝ่ายค้าน เพื่อให้โครงการประสบความสำเร็จเป็นรูปธรรม โดยปรับปรุงแต่งให้โดนใจประชาชนและถูกจุดประสงค์ที่มีเป้าหมายหลักคือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ส่วนงบประมาณที่จะนำมาใช้คืองบกลางจำนวน 4.3 หมื่นล้านบาท โดยจะพยายามเตรียมงบให้เต็มที่ พร้อมย้ำด้วยว่าการใช้งบกลางไม่ใช่กันไว้เพื่อโครงการดังกล่าวเท่านั้น แต่ใช้เพื่อบรรเทาความทุกข์ยากของประชาชน สำหรับประเด็นที่ตั้งคำถามถึงการแก้ปัญหาเศรษฐกิจด้านอื่นๆด้วยและเมื่อเสร็จสิ้นการตอบกระทู้ถามของนางสาวสิริกัญญานายกรัฐมนตรีก็เดินทางกลับ พร้อมกับให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่าขอยืนยันว่าถ้ามีเวลาก็จะมาตอบกระทู้ของสภาทุกครั้ง ให้ความสำคัญกับงานสภาไม่เลือกที่รักมักที่ชัง ไม่เกี่ยงว่าถ้าเป็นกระทู้ของก้าวไกลแล้วจะไม่มาตอบ ส่วนช่วงบ่ายนายกรัฐมนตรีเดินทางกลับทำเนียบรัฐบาลโดยเป็นประธานประชุมคณะกรรมการอุตสาหกรรมฮาลาลแห่งชาติ